เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ยังไงนะครับก็ต้องสวัสดีแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับโดยเฉพาะท่านที่มีโอกาสเข้ามาชมช่องครูโด่ง Coin ครั้งแรก เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆแบบนี้อย่างสูงนะครับ คนที่เป็น FC ครูโด่งจะทราบกันดีอยู่นะครับครูโด่งจะเป็นช่องที่แบ่งปันข้อมูลข่าวสารทางด้านเหรียญกษาปณ์โดยเฉพาะเหรียญที่มีราคาหรือว่าไม่มีราคา หรือว่าบางเหรียญที่เป็นเหรียญชำรุดจากการใช้งาน หรือว่าบางเหรียญที่เป็นเหรียญดัดแปลงครูโด่งจะนำมาพูดมาคุยกันนะครับเพื่อบอกกล่าวกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆโดยเฉพาะราคาเหรียญคลิปนี้ EP นี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึง อีกหนึ่งเหรียญ1 พ.ศ. ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับต้องบอกว่าเหรียญนี้พ.ศ. นี้ นักสะสมอยากได้มากๆนะครับสำหรับเหรียญนี้พ.ศ. นี้ไม่ใช่นักสะสมอย่างเดียวอะ คนที่เป็นพ่อค้าหรือแม้แต่ครูโด่งเองถามว่าอยากได้ไหมก็อยากได้เดี๋ยวลองเข้ามาดูกันนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ที่เล่นกันจริงๆนะเท่าที่ครูโด่งเห็นจริงๆนะครับเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ 5,000 บาท 5,000 บาทนะครับนั่นก็คือเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งเป็นเหรียญชนิดราคา 2 บาท นี่ครับผมเหรียญ2 บาทที่ครูโด่ง นำมาให้ชมนะครับเป็นปี 2550 เหรียญปี 2550 นะครับถือว่าเป็นเหรียญ ตัวติดที่มีราคาสูง มากที่สุดนะครับสำหรับเหรียญที่เป็น เหรียญ2 บาท ถึงแม้จำนวนการผลิตนะครับจะสูงถึง200 กว่าเหรียญ200 กว่าล้านเหรียญนะครับแต่ว่ามีการพูดคุยกันนะครับว่ามีการนำออกมา ใช้จ่ายในระบบหมุนเวียนเนี่ยไม่ถึง1ล้านเหรียญนะครับเนื่องจากว่าไปซ้ำ แล้วก็ใกล้เคียงกับเหรียญ1บาท ปัจจุบันจึงมีการเปลี่ยนเป็นสีทอง ทีนี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆคนไม่ทราบนะครับ มาพูดถึงเรื่องราคาก่อนเนี่ยเอาเหรียญที่อยู่ในมือของครูโด่งเนี่ยเป็นเหรียญสีเงินปี 2550 เล่นกันปัจจุบันนะครับเฉลี่ยแล้ว7บาทถึง10บาท7บาทถึง10บาทนะครับที่เล่นกันนะครับราคาก็เกินหน้าเหรียญไปละ7บาทถึง10บาทแต่ว่าเวลาเขาซื้อขายกันก็อยู่ที่5เหรียญ10เหรียญ20เหรียญเนี่ยแบบเนี้ยมันถึงจะคุ้มค่าส่งเหรียญ2เหรียญไม่คุ้มค่าส่ง ทีนี้มาพูดถึง เหรียญที่ คนที่เป็นนักสะสมหรือแม้แต่ครูโด่งเองอยากได้มากที่สุดนั่นก็คือฟังให้ดีนะครับเป็นเหรียญ2บาทปีพุทธศักราช 2550 ที่เป็น สี ทองเหลือง สีทองเหลืองนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเหรียญ2บาทปี 2550 จะออกมาเป็นสีเงินใช่ไหมครับจะมีเขาเรียกว่าเป็นไส้เหล็กชุบนิกเกิลแต่มีการค้นพบค้นเจอแล้วก็ร้านใหญ่ๆได้ไปแล้วนะครับนั่นก็คือเหรียญ2บาท สีทองเหลืองที่เป็นเหรียญอลูมิเนียมบรอนซ์อลูมิเนียมบรอนซ์นะครับเนี่ยใครๆพูดง่ายๆคือใครๆก็อยากได้อะลักษณะความแตกต่างกันนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้คนมาหลอกเราหรือว่าเราถูกหลอกนะครับนั่นก็คือเหรียญที่เป็นสีเงินเนี่ยจะมีส่วนผสมของเหล็กอยู่เพราะว่าเป็นส่วนผสมของเหล็กนะครับแล้วก็มาชุบ นี่ครับผมเห็นไหม แม่เหล็กจึงดูดติดแต่ถ้าเป็นอลูมิเนียมบอนแม่เหล็กจะดูดไม่ติด เพราะฉะนั้นใครมีเหรียญสีทองเหลืองเยอะๆเก็บเอาไว้ลองเช็คดูนะครับถ้าเป็นปี 2550 จับมาเช็คดูเลยถ้าแม่เหล็กดูดไม่ติด มีสิทธิ์รับเงิน 5,000 บาทนะครับเท่าที่ครูโด่งเห็นนะครับจากสมัยก่อนเขาก็เล่นหลักหมื่นแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็มีการค้นพบค้นเจอกันราคาก็เลยลงมานะครับ ลองดูนะครับเพื่อเป็นประโยชน์สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.